เออจะมีโอกาสไหมที่แม็กจะมีร้องแบบแรปหรือว่าฮิปฮอปอะไรแบบเนี้ย
เอาละ
มีผสมเข้าไปในเพลงด้วยอะ
เออ
พี่เขาชอบแบบแรปพี่เขาอยากให้แรปว่ะ
เอาละ
เออ
แรปเอกแรปเอก
แรปเอกแรปเอกเยอะ
เออ
ก็จริงๆเพลงนี้ก็มีครับก็ถ้าเดี๋ยวฟังกันเต็มๆก็จะมีให้ฟังครับ
มี
เออ
มีแรปเข้าไปใส่เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ในบ้านเองครับผมก็มีแต่งแรป ตอนที่มารีแต่งเพลงผมก็แต่งแรปให้ด้วยครับ
อืม
เออ
พี่ก็แรปนะตอนออกก่อนมาพี่ก็แรป
อืม แรปอะไร
ฮะไปทำกับข้าวแล้วก็เหลือเก็บมา
แรป
เอาแล้วแรปเข้าตู้เย็น
ที่ แรปมา ใช่เอาเข้าตู้เย็น
เอาแล้วเอาว่าอุ่นใหม่
ใช่
ขอบคุณมาก
พี่มาสายนั้นพี่ก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
เออชอบแรปแรปบ่อย
คนละแรปกันครับผมครับผม
เออโอ้โหเจ๋งว่ะ
แรป ไม่ลองแปลกๆบ้างเหรอสมมติว่าแรปไปทางร็อก
อืม
แบบหนักแน่นเลยนะ
เออแต่คุณก็เหมาะนะ
ร้องไปฉีกเสื้อไป
โอ้โหโอ้โห
เห็นไหมเป็นไงเป็นไง
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้
ต้องฉีกเสื้อได้เลย
ถอดเสื้อก็ได้ถอดเสื้อก็ได้ไม่ต้องฉีกก็ได้
ถอด ไม่เห็นแล้วเขาจะทุบกีตาร์ไง
อ๋อ
เราฉีกเสื้อ
อ๋อฉีกเสื้อ
เออ
ลูกสาวกำนันน้ำลายหกหมดแล้วเนี่ย
โอ้
โอเคแสดงว่าเดี๋ยวคงได้มีในอนาคตผมว่าต้องมีซิงเกิลเร็วๆสนุกๆให้ดูกันเนาะ
ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีแรปให้ด้วยนะฮะมีไหมฮะคำถามเดี๋ยวอีกคนนึงกินนะฮะ
แอบกินขนมหรือเปล่า
แอบกินขนมหรือเปล่าฮะเอาป้ายปิดหน้าปิดตาคืออะไรฮะ
หนีที่บ้านมาหนีที่บ้านมา
หนีที่บ้านมาเหรอฮะ
หนีที่บ้านมา
อ๋อ โอเค
ด้วย
ไม่ได้บอกใคร